ค่ะวันนี้มาพูดถึงเรื่องของภาวะผู้นำด้วยหลัก ห้า F นะคะ ห้า F นั่นก็คือ Focus Flexible Freindly Fast และ Fun นะคะคำว่า Focus ก็คือต้องมีจุดเน้นสิ่งที่สำคัญต้องการที่จะตอกย้ำเน้นนะคะให้เห็นความสำคัญนะคะ ประการที่สองก็คือมีการ Flexible หรือมีความยืดหยุ่น ไม่แข็งกร้าวเกินไปนะคะ ฟังความคิดเห็นแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ สิ่งที่เหมาะสม สิ่งที่ควรเป็นนะคะยอมรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดร่วมกันนะคะ อันที่สาม Freindly ผู้นำต้องมีความเป็นกันเอง มีมิตรภาพที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส สัมพันธภาพที่ดีให้เกียรติและจริงใจ ไวต่อความรู้สึก สำนึกในความเอื้ออาทร ยิ้มให้ก่อนเป็นนิจ คิดให้อภัยและช่วยเหลือนะคะ Fast ก็คือทำอะไรก็ตามต้องให้ทันเกมทันการนะคะ ตัดสินใจด้วยความรวดเร็ว อยู่บนพื้นฐานในข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ Fun นะคะ ก็คือการมีอารมณ์ขัน มีสุนทรีนะคะ สนุกสนาน ทำให้บรรยากาศเนี่ยสดชื่นแจ่มใส มีความสุขเป็นกันเองนะคะ อันนี้ก็หลัก ห้า F ของผู้นำนะคะ ควรจะคำนึงถึงทั้ง Focus Flexible Freindly Fast และ Fun นะคะ